สวัสดีค่ะพี่น้อง อยู่กับช่องอีสานแชนแนลค่ะ มื้อนี้เฮาพามาชมบ้านเฮาเนาะค่ะ บริเวณบ้านเฮา ว่ามีผักมีสี่ใบอีหยังกินแน่ ในช่วงโควิด แต่เฮาก็ปลูกไว้ตลอดละค่ะ ก็จะมีตะไคร้ค่ะ เป็นแถวยาวเลยเด้ค่ะ พอดีกำลังตัดใบมันค่ะ ตัดใบมันแล้วมันนั่นถืกฝนไหมค่ะ กำลังป่งงามเลยค่ะ แถว นี่ข่าค่ะ ข่านี่หกเจ็ดหลุมค่ะ ขยายใหม่ค่ะ พอดีฝนลงก็เลยขยายมันค่ะ แยกหน่อมันออกมา นี่ค่ะ มื้อนี้เฮาภูมิใจนำเสนอค่ะ ข้าวโพดค่ะ ข้าวโพดสามแถวเด้ค่ะ นี่ แถวที่หนึ่ง แถวที่สอง แถวที่สามค่ะ เป็นข้าวโพดเม็ดสีม่วงค่ะ กับข้าวโพดหวานสีเหลืองค่ะ กำลังขึ้นเลยค่ะ แบบว่าเบิ่ง หนูหยอดหลุมละ 2 เม็ดค่ะ ฮูละ 2 เม็ด แล้วก็หลุมหนึ่งมีสี่ฮู 8 เม็ด เกิดทุกเม็ดเลยค่ะ เกิดทุกเม็ดที่หยอด โพดโพ อันนี้เป็นหลุมบักอึค่ะ หลุมบักอึ บักเขือค่ะ บักเขือต้นเก่าค่ะ ตัดกิ่งมันแล้วมันก็จะออกใหม่ ป่ง กำลังป่งค่ะ ถืกฝน อันนี้ แตงไทยค่ะ กำลังออก แล้วไปเบิ่งเรือนเพาะชำเฮาค่ะ ที่เฮ็ดมื้อนั้น ไปเบิ่งแปลงผักแปลงหยัง หว่านผักแล้วค่ะ ที่ผักขุดแปลงไว้มื้อนั้นนะคะ หว่านผักแล้วเกิดแล้วค่ะ เนี่ยค่ะ กำลังงาม ใส่แกลบปกหน้ามันไว้ค่ะ ใส่แกลบปกหน้ามันไว้ คลุมหน้าดินไว้ บ่ให้มันนั่นแห้งง่ายค่ะ เวลาเฮาหด เฮาหดมื้อเว้นมื้อแหมค่ะ นี่ อันนี้ สงสัยสิแม่นกระรอกละค่ะ มากินเพิ่น เพราะว่าเฮาปลูกเนี่ยค่ะ ไว้ข้างป่าแหมค่ะ เนี่ย เพิ่นอยู่ติดป่า เพิ่นสองหลุมนี่เพิ่นมีแค่สองต้น ไปค่ะ ไปกันต่อ ค่ะ บักเขือเก่าค่ะนี่ เขือเก่าปีหั้นเฮาก็ตัดกิ่งมันค่ะ มันแก่แล้วก็ตัดกิ่งมัน เดี๋ยวมันสิป่งใหม่ค่ะ สิป่งขึ้นใหม่ ไปค่ะ ไม้แหย่ไม้ขดมดแดงค่ะ เดี๋ยวมื้อหลังสิพาไปแหย่มดแดงอีกเด้อค่ะ นี่ค่ะ แปลงผักเฮาลงแล้ว กำลังสวยเลยค่ะ อันนี้ตอเก่าของคะน้าค่ะ ผักบุ้งนี่ซื้อมากิน เฮาก็เอาตอเพิ่นมาเสียบค่ะ เพิ่นกำลังป่ง นี่บักเขือค่ะ บักเขือเพิ่นกำลังงามเลยนี่ คอยเบิ่งว่าเพิ่นสิเป็นหน่วยสีใดค่ะ หน่วยแบบใด นี่บักพริกที่เฮาพาใส่ปุ๋ยมื้อนั้นนะคะ ฝั่งนี้เพิ่นก็สิเฮ็ดเป็นขอบเด้ค่ะ ขอบอัน บานบ่รู้โรยเนาะ 3 ปีบ่เหี่ยวบ้านเฮา เนี่ยค่ะ เพิ่นกำลังงามเลยนี่ มื้อนั้นที่ใส่ปุ๋ยให้ กำลังออกดอกเลยค่ะ กำลังเริ่มออกดอก กำลังเริ่มออกดอกเขียวแบบ เขียวชอุ่ม งามค่ะ กำลังออกดอกใหม่ เฮาเฮ็ดฮ่มให้เพิ่นมื้อนั้นไหมค่ะ เฮ็ดเรือนเพาะชำ อากาศมันร้อนแฮงค่ะ ตอนนั้นเพิ่นก็เริ่มสิตายแล้ว อันนี้ปีที่สองแล้วเด้อค่ะ แต่ว่าแถวนั้นเพิ่นบ่ค่อยถืกน้ำค่ะ ก็เลยตัดกิ่งเพิ่น เพิ่นกำลังป่งใหม่ค่ะ เพิ่นกำลังป่งใหม่ เบิ่ง เขียวๆ เลยค่ะ เขียวๆ งามๆ เลยค่ะ มีอยู่สามแถว สี่แถวค่ะ บักพริก นี่ฝั่งนี้ก็สิมีข่าค่ะ ข่า แบ่งกันปลูกไว้หลายหม่อง ข่าหม่องใดแบบออกหน่อดี ออกหน่อบ่ดีค่ะ นี่บักพริกแปลงหนึ่งค่ะ มื้อนั้นบ่ได้เอาใส่แปลงนี้หรอกค่ะ ปุ๋ยเบิดค่ะ เพิ่นก็เลยบ่งามเท่าหมู่ แต่ว่าเพิ่นถืกน้ำฝนเพิ่นก็ออกดอกอยู่เด้ค่ะ เพิ่นกำลังออกดอกค่ะ เบิ่งแบบดกๆ เด้ค่ะ เบิ่งเพิ่นสิออกช่อแบบซี้เลยค่ะ นี่แบบเป็นปุ่มเลยนะคะ เป็นปุ่มเป็นโงนออกเลย มันกำลังป่งค่ะ อันนี้หว่านปุ๋ยอยู่ หว่านปุ๋ยอยู่ กำลังถืกฝน กำลังงาม นี่ค่ะ อันนี้ใบแมงลักค่ะ แมงลักน้อยกำลังขึ้นเต็มเลย ใบโหระพาเฒ่าค่ะ แต่ว่าเพิ่นมีลูกด้วยค่ะ ลูกเพิ่นกำลังขึ้นเต็มเลยค่ะ เขียวๆ อะค่ะ ต้นโหระพาน้อยค่ะ อันนั้นกำลังขยายพันธุ์ที่อยู่ในกระถางค่ะ กำลังขยายพันธุ์นั่นพริกไทยค่ะ แมงลักค่ะ ต้นเก่าเพิ่น เบิ่งเพิ่นหล่นค่ะ ต้นน้อยเต็มเลยค่ะ กำลังขึ้น อันนี้เป็นผักชีลาวค่ะ ผักชีลาวกำลังป่ง เม็ดเก่าค่ะ บ่ค่อยเกิด นี่เป็นแปลงที่หนูขุดให้เบิ่งมื้อนั้นนะคะ ที่ว่าผสมแกลบไว้ นี่ อันนี้ลงผักบุ้งแล้วค่ะ ลงผักบุ้ง ลงผักบุ้งได้เป็นอาทิตย์แล้วค่ะ เพิ่นงามแล้ว อันนี้ผักกาดขาวค่ะ ผักกาดขาว เพิ่นใหญ่แล้วเขาสิเอาออกมาแปะค่ะ ค่อยเขาสิขยายเพิ่น อันนี้อีกแปลงหนึ่งค่ะ คะน้าค่ะ คะน้า อันนี้ผักกาด ผักกาดอันเขียวไหมคะ ผักกาดเนี่ย ผักกาดดอกบ้านเฮาไหมคะ นี่ บักหุ่งกำลังงามค่ะ ฝั่งพี้กำลังออกหน่อเลย อือทือไหมคะ หน่ออือทือ บ้านผู้ใดมีนะคะ หน่ออือทือ เพิ่นกำลังออกหน่อ กำลังย้ายหม่องเพิ่นมา นี่ อันนี้บ่แม่นต้นมอนนี่ค่ะ เป็นมัลเบอร์รี่ไหมคะ มอนนั่นล่ะ ใบน้อยๆ ที่เพิ่นเอามากินหน่วย เอาหน่วยมันมากินไหมคะ มื้อเช้านี่ตัดเพิ่นค่ะ ตัดเพิ่นได้ประมาณ 2 อาทิตย์แล้วล่ะค่ะ แล้วก็เอาไปชำ แล้วก็ได้กิ่งมาแล้ว เพิ่นออกหน่อแล้วก็มาปลูกใหม่นะคะ อันนี้เป็นใบกะเพราค่ะ ใบกะเพรา พู้นกับใบกะเพราพู้น ใบกะเพราน้อยก็กำลังขึ้นคือกันค่ะ นี่เป็นตะไคร้ค่ะ เป็นตะไคร้นะคะ เป็นตะไคร้อีกแถวหนึ่ง บักลิ้นฟ้าค่ะ กำลังอันนั้น กำลังป่งยอด ต้นนี้เพิ่นตายค่ะ เพิ่นซดน้ำ น้ำท่วมเพิ่น นี่อีกต้นหนึ่ง ฝั่งพู้นค่ะ หัวยิงไคค่ะ หลายคัก ปลูกไว้กินค่ะ หว่านบักพริกบ่เกิดเลยค่ะ บักพริกอันเพิ่นขายบักพริกเก่าให้ไหมคะ บ่เกิดค่ะ มีแต่หญ้าเกิดค่ะ ค่ะ คลิปนี้ก็ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชม ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์มาด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ ฝากช่องอีสานแชนแนลไว้ด้วยค่ะ